สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับ Thejokez playgame ตอนนี้เราอยู่กับเกม คุกกี้รัน Oven Bake วันนี้เราก็จะมาสุ่ม skin กัน พร้อมแล้วก็ไปกันเลย อ่ะ กดละ ครั้งที่หนึ่งโห สองแฟนมาเนาะกล้าหาญกับล่าเริงอ้าวมีสตรอเบอรี่มาด้วย ถือว่า รอลุ้นกัน มีเชียร์ลีดเดอร์ไหม เจ้าหญิงกับ องครักษ์เนาะอัศวิน ครั้งแรกก็ เกลือเลยนะ เรามาดูกันว่าได้ skin อะไรบ้าง อะไรเนี่ย ก็คือได้ซ้ำหมดเลยนะทุกคน ครั้งแรก ไม่รอช้า ครั้งที่สองกันเลย ครั้งที่สองมาคนเดียว ไม่ติดไฟไม่ติดอะไรทางนั้น ข้ามไปเลยดีกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มาคนเดียว แต่ได้ skin ดีกว่ารอบเมื่อกี้ เฮ้ย ได้ชุดนอนแพนเค้ก อ่ะ ครั้งที่สาม มาคนเดียว เอ้ย เมื่อกี้ก็มาคนเดียว เมื่อกี้ก็มาคนเดียว เรายังมีโอกาส มาดูกันเดี๋ยว มาดูกันเลย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ขอ skin ดีๆหน่อย โอ้โอ้มาเป็นคู่อยู่แล้ว อ่ะ ไม่มีสตรอเบอรี่เนาะรอบนี้ ยิ้มไม่ยิ้มด้วย ขอ skin ใหม่ ขอ skin ใหม่ เฮ้ยเฮ้ย อ่ะ skin ใหม่จริงๆ skin ใหม่จริงๆอ๋อ น่าจะได้อีกสักสองรอบ โอ้ รอบนี้มากับสตรอเบอรี่ มันมีความหมายว่าอะไรทุกคน โอ้ มากันสามคน โอ้ย ยิ้ม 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 เท้าไฟไม่ติดเลยทุกคนเอ้ย มาลุ้นกันว่าเราจะได้ skin ใหม่หรือเปล่าอยากได้ของแครอทมาก เดี๋ยว <sighs> เดี๋ยวนะเอ้ยเอ้ยโอ้ได้ป่วยเล้งก็ยังดีเนาะทุกคน ได้ป่วยเล้งมาแล้วหนึ่ง ต่อไป เอ้ยมา3คนทุกคนมา3คน มา3คนแต่ท้าไม่ติดไฟ ยิ้ม ยิ้มด้วย เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นหรือเปล่า มีลุ้นมีลุ้น เดี๋ยวนะ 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 ได้ซ้ำอีกแล้ว อะไรเนี่ย หมดแล้วนะครับทุกคนโอ้โห ได้มา ได้ epic มาอันหนึ่งเนาะ super epic ไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย